สวัสดี FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งฝากซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับ วันนี้อยู่ที่ศูนย์ฮิตาชิครับ เยอะมากเลย จะพาไปดูรถมือสองครับ วันนี้ไม่ได้มาดูรถใหม่ 7G ก็เริ่มมีมาแล้วนะครับ 7G ตอนนี้ 7G มีมาจะเป็นตัว 350 กับตัว 450 ครับ มีรถยึดเยอะมากเลย พามาดู 135G ครับ คันนี้เป็นรถยึดมานะครับ ไม่รู้ว่าชั่วโมงกี่พันนะ เดี๋ยวผมเช็คอีกรอบนึงครับ กุญแจไม่ได้อยู่ที่รถครับ โซ่เต็มหมดนะครับ อาจจะมีดิน รถยึดมาครับ สีเลือดหลักแสนนะครับ ปั๊มนี่แห้งกริบเลยครับ สวยมาก เครื่องครับ กริบเลย เดี๋ยวมาลองกันครับ ว่าระบบยังจวดจัดเหมือนเดิมไหม นี่ยังอีกคันหนึ่งเลย เดี๋ยวนี้ จะลองดีไหม FC อยากเห็นไหมครับ คันนี้น่าจะ ไม่ระบุครับชั่วโมง แล้วก็จะมี ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ เครื่องเสียงพร้อม มา บูทครับยังกลมอยู่ครับ คอโซ่ ดูเครื่องครับ คือเป็นเครื่อง3สูบนะครับ เป็นเครื่องอีซูหรือเปล่า ผมเป็นเครื่องยันมาครับ เป็นเครื่องยันมาครับ FC ก็เดี๋ยวพามาดูกันแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวพามาลองดู ไอ้คันนี้ยังลองไม่ได้ครับ เขากำลังถอดสายไปเช็คอยู่ จะพาไปลอง130กับมีอีก210นะครับ 6G อีกคันหนึ่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ